พูดเปิดให้หน่อยพูดเปิดให้หน่อย
Action
เปิดครับ
เอาไป
มา
ไอ้บ้า
อ๋อ
อันนี้เปิดคู่ผม
มาเอายังนี่
เอาเขาก็เล่นอยู่เขาเล่นอยู่
เอาเหรอ
เอาเลย
นี่ครับคู่ต่อไปนะครับนี่เลย
อะไร
อะไร
นะกล้องอยู่ไหนวะเนี่ยนะ นะ
อะไร
คิดไม่ออกแป๊บนึงฉากอะไรวะ
ณรถ
บนรถครับจากบนรถ
นะรถฉากหลับครับผม
ระหว่างที่หมอคิดกับเรากับหมอบีกำลังขับรถ
โอเค ระหว่างหมอบีมกับหมอคิดกำลังขับรถอยู่หมอป่านั่งอยู่ข้างหลังครับผม
นี่ไม่เป็นภาพมึงหรอ
วายโยเมารถอยู่ครับ
วายโยเหมือนเป็นสันนิบาต
ได้หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวกัน
มาจริงอ่ะ
เจ็บเจ็บจริงเลย
โอเครับต่อรับต่อ ไอ้คิด มึงขับรถดีๆหน่อยสิวะ ขับรถได้เปล่าเออ ช่างแม่งละ เฮ้ย วายโย วายโยเป็นไรวายโยวายโยเป็นรถมาผูวายโยเป็นรถมาผูวายโยวายโยเป็นรถมาผูขอโทษสักหน่อยขอโทษสักหน่อยอ่ะ
มาเป็นยอด
วายโย วายโย
ไม่เลยอย่ากดหัว
วายโยวายโยวายโยขึ้นมา จำพี่ได้ไหม
พี่เป็นใครอ่ะ
พี่หมอปลาไง
ไม่ใช่
เฮ้ยขอโทษแป๊บนึงตีกระบังแป๊บ
เอ้ยใช่หมอป่าจริงด้วย
หมอปลา
มีกระบังด้วยเออโอเคผมเมาต่อยัง
เมาต่อได้เลยจ้ะ ไอ้พวกนี้มันจะไม่หัวเราะให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย
ช่วยหน่อยก็ไม่ได้
ฮะเออมึงไม่ช่วยกูเลยกูว่าขำแม่งสิ้นที่หายเลยช่างมันเถอะเนาะวิวทิวทัศน์ เฮ้ยน้องโย
ไม่อะพี่
น้องโยเห็นข้างทางไหม
ทำไมอะพี่
ไม่ขำ ไม่ขำ ไอ้กูขำ ไม่ใครดู ไม่ขำหมดกูหมดกูหมดกูไม่ให้กูนั่งรถอยู่สองคน นี่กูก็หมดมูแล้ว
เบรกกูนี่
ไม่เอาจริงเหรอ กูจะขำจนพรุ่งนี้เลยนะมึงไม่ได้ขำกูเนี่ย
เดี๋ยวไม่เบรกคือ
ฮะ
ขัดกูได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขำให้กูหน่อยเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
กูไม่เหลืออะไรแล้วนะ กูบอกตรงๆว่า กูไม่อยากแพ้ มึงก็ขำอยู่แต่มึงอ้าง โธ่หมอปลา
ผมจะตาย
หมอปลา
จะตายแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วหมอปลาตัวจริงกับวายโยตัวจริงไม่ไหวแล้ว
ให้กูเถอะ
สรุปว่าให้
ผ่านครับผม
ผ่านครับผม